ประชุมครม.เศรษฐกิจกันครั้งแรกและมีการโยนการบ้านกันไปชุดใหญ่เพื่อหามาตรการที่จะทำให้การเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศมันดีขึ้นกว่าปัจจุบันแต่มันจะเป็นเช่นนั้นหรือไม่เป็นโจทย์ท้าทายครับ
ครับ แล้วอะไรทั้งคลัง-แบงก์ชาติเห็นตรงกันต้องกระตุ้นเศรษฐกิจนี่
นี่
บรรยากาศดูดีนะครั้งนี้นะ
ดูดีดูดี
คลัง-แบงก์ชาติดูดีนะ
ดูดีแล้วรอบนี้เขาบอกว่าเห็นพ้องต้องกันเป็นมิตรกัน
เป็นมิตร
ชั่วคราว <laughs> กำลังผลิตหดตัว
อันนี้ เห็นตรงกัน
การจ้างงานลดลงต่อมา
ที่น่าสนใจข้อที่3เนี่ยเห็นตรงกันว่าการขยายตัวทางเศรษฐกิจหรือว่า GDP ของประเทศเนี่ย ต้อง 3.5% ขึ้นไปโอ้โหนี่ target เป็นเป้าหมาย
เรื่องดอกเบี้ยถ้าเขาพูดกันถึงเรื่องนี้เหมือนกันนะมีคนเลสประเด็นว่าดอกเบี้ยถ้ามันถูกอะมันทำให้ต้นทุนมันลดลง
ครับ
ดังนั้นเรื่องดอกเบี้ยก็เป็นหนึ่งในกลไกที่ต้องพิจารณาครับนายกนั่งหัวโต๊ะสั่งการหลายเรื่องเลย
นั่งฟังแล้วคือนั่งฟังแล้วทุกหน่วยงานทั้งแบงก์ชาติคลังแล้วอีกหลายหน่วยงานพอฟังเสร็จ สั่งการบ้านแล้ว
หนึ่ง กระทรวงการคลังคุณไปกำกับดูแลงบประมาณเลย คุณไปดูเลยให้ดูเป็นกรณีพิเศษว่าทำยังไงอัดเงินลงไปมากที่สุดให้คลังไปดูแลแบงก์พาณิชย์แบงก์ของรัฐให้ธนาคารแห่งประเทศไทยไปกำกับดูแลแบงก์พาณิชย์ให้ปล่อยสินเชื่อถึงมือประชาชน
ข้อที่3น่าสนใจ มอบให้คลังและแบงก์ชาติไปดูแลกลุ่ม SME รายใหม่
ครับ
นะ จะต้องได้รับการพิจารณาสินเชื่อในลำดับแรก
ผู้ว่าแบงก์ชาติ
นี่
เสนอครับ
อันแรกเลยอะไรพี่โอ
เสนอเลยบอกว่าเราต้องหากระบวนการไปปลดล็อก
ครับ
ไอ้ตัวผู้ประกอบการรายเล็กที่มันเข้าถึงสินเชื่อไม่ได้ และนั่นกระทรวงการคลังก็เลยเสนอมาตรการที่เคยทำมาก่อนหน้านี้นั่นก็คือโครงการค้ำประกันสินเชื่อ
ครับ
ให้กับคนตัวเล็ก รอบละ 50,000 ล้านบาทโดยบสย.
50,000 ล้าน โอ้ถ้าปลดล็อกตรงนี้ต่อไปแบงก์ก็กล้าไงเพราะนี่เหมือนกรอบที่ค้ำอยู่ไงเพราะถ้าไม่ปลดล็อกนี้ก็ปล่อยไปโดนนะผิดนะ
ใช่ ใช่ ก็ปล่อยไปไม่ได้ นายกรัฐมนตรีเข้ามาบริหารประเทศเอาปี66ไม่นับเพราะถือว่าเข้ามาแล้วลันต่อไป
ครับ
งบประมาณก็ไม่มี
แต่ปี67ต้องรับเต็มๆนะ
พอ เริ่มปี67สตาร์ทปุ๊บรู้แล้วว่างบประมาณไม่มีใช้ไปพลางก่อนก็ต้องบริหารจัดการให้ดี
ครับ
พอไตรมาสแรกออกมาแค่ 1.5 นายกกระโดดเต้นผางเลย
หนึ่ง นอกจากนายกเศรษฐาแบบไม่ค่อยพอใจแล้วก็ต้องแบบกังวลแล้วเนี่ย อดีตนายก
โอ้
อย่างคุณทักษิณชินวัตรเนี่ยยังต้องคอมเมนต์เลยเรื่องนี้ยังต้องคอมเมนต์เลย
ใช่ ใช่ เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ครับนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินทวีตมาตั้งแต่อยู่ต่างประเทศกลับไปประชุมครม.เศรษฐกิจแล้วไอ้ครม.เศรษฐกิจมันมีฤทธิ์เดชยังไง
ครับ นั่นแหละ
ครม.เศรษฐกิจไม่ได้มีอำนาจ
ครับ
ในแง่ของการพิจารณาอนุมัติและมีผลตามกฎหมายนะครับ แต่มันคือเครื่องมือเพื่อใช้ในการบริหารและตัดสินใจ ในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ
ครับ
ดึงออกมาจากครม.ปกติ
เพื่อจะให้คุยถกเถียงกันลงรายละเอียด
ใช่
ได้ข้อสรุปอะไรยังไงเนี่ยค่อยส่งครม.
ชุดใหญ่
ชุดใหญ่
พูดง่ายๆ คือบางเรื่องเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องหารือกันนอกรอบและเจรจาความนอกรอบพอเข้าครม.ชุดใหญ่เนี่ย
เหมือน ปั๊บเลย
มันจะไม่มีคน
คืออย่าไปเสียเวลาถกในครม.ชุดใหญ่เพราะมันมีเรื่องสังคมมีเรื่องค่วามมั่นคงต่างประเทศเพียบ
ใช นี่ดูประชุมครม.เศรษฐกิจชุดใหญ่สิครับ
ใหญ่นะ
เกินเกือบครึ่งหนึ่งของครม.ที่มีอยู่ณปัจจุบัน
ใช้เพื่อบริหารอำนาจการตัดสินใจทางเศรษฐกิจออกจากครม.ที่ปกติที่ประชุมทุกวันอังคารซึ่งส่วนใหญ่ครม.เศรษฐกิจนะเขาจะประชุมทุกวันจันทร์
ครับ
หลายยุคหลายสมัยแล้วแหละเพื่อพิจารณาเฉพาะรัฐมนตรีบางคนที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจ
ใช่
ฤทธิ์เดชต่อไป
แต่มติเนี่ยมันไม่มีผลผูกพันตามข้อกฎหมายใดๆทั้งสิ้น
ครับ
และไม่ถือว่าเป็นมติของคณะรัฐมนตรีที่บังคับใช้ ตามกฎหมายเลยต้องเสนอเข้า
ครับ
แต่ในแง่ของการเมืองนี่คืออำนาจในการบริหาร ราชการครับ
แต่ในแง่ของการส่งสัญญาณเนี่ย ภาคประชาชนภาคธุรกิจต่างประเทศเนี่ย เวลาบทสรุปจากครม.เศรษฐกิจเป็นยังไงนั่นคือสัญญาณ
สัญญาณครับ
ว่าแนวนโยบายจะเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้ตลอด
นี่คือ ฤทธิเดชของครม.เศรษฐกิจครับ
ยังมีอีกไหม
ดึงอำนาจเนี้ยออกมาหารือกันในที่ประชุมนี้ก่อนพอเข้าครม.นะเสนอไปปุ๊บรับรอง
ครับ เมื่อนำมติดังกล่าวครม.เศรษฐกิจเนี่ยเข้าประกอบกับวาระการประชุมในประชุมครม.ปกติเนี่ย รัฐมนตรีอื่นๆก็จะรู้สึกเกรงใจ
เพราะหารือกันนอกรอบแล้วนี่
ไม่กล้า ที่จะไม่เห็นด้วย
ใช่
นะหรือตั้งคำถามโต้แย้ง
เห็นไหมล่ะ
ไอ้นี่เชิงจิตวิทยานะ
เชิงจิตวิทยา
พอเรื่องนี้โอ้มันผ่านครม.เศรษฐกิจแล้วเนี่ยแล้วครม.เศรษฐกิจนะโอ้เป็น 10-20 คนอ่ะคุณจะกล้าแย้งอ่ะแล้วก็ส่วนใหญ่ก็
ใช่
10-20 คนก็นั่งอยู่ในครม.ด้วย ใช่ไหม
ประชุมครม.เศรษฐกิจชุดนี้
ครับ
ขุนคลังครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
ครับ
พิชัยชุนหวชิระ
นี่
ลีดและออกมาแถลงเลยพี่วี
มีอยู่4ประเด็นท่าทีของขุนคลัง
สี่เรื่อง
ครับ
หนึ่งท่านบอกได้เลยตอนนี้มันเป็นปัญหามากกำลังการผลิตของภาคอุตสาหกรรมต่ำมากครับ แค่ 57.2% พี่วีเกินครึ่งจากกำลังผลิตของปกติแค่
ครับ
7.2% นี่พี่วีดูดิ57 57อะ
น้อยน้อย
ส่งผลต่อการจ้างงานและการบริโภคเป็นวงจรไปเลยเพราะเมื่อผู้ผลิตผู้บริโภคไม่มีกำลังซื้อเนี่ย
ครับ
ผู้ผลิตก็ไม่มีรายได้เราต้องมาหาทางกระตุ้นกันเรื่องนี้นิดหนึ่ง
พอไปดูไส้ในเนี่ยอุตสาหกรรมรายใหญ่เนี่ย สู้ได้ แต่กู้เงินได้ แต่รายเล็กเข้าไม่ถึงแหล่งทุนไม่มีสภาพคล่อง
นี่เป็นประเด็นที่สอง
นี่ โอ้โห
ประเด็นที่3 สินค้าทุกตัวเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นมา
ประเด็นที่3 คือ ในรอบ15 ปี
เกษตรอุตสาหกรรม แต่ท่องเที่ยวมันโตแต่ตัวอื่นๆมันทรุดอ่ะ ต้องไปดูตรงนี้นี่3
และประเด็นสุดท้ายเนี่ยผู้ว่าแบงค์ชาติเห็นว่าเศรษฐกิจมีปัญหาเรื่องของการปล่อยสินเชื่อ มันเกี่ยวโยงหมดนะ 1 2 3 4นะ
เกี่ยวโยงหมดนะ
และเสนอว่าต้องมีมาตรการบางอย่างออกมาดูแลการปล่อยสินเชื่อนี่แบงค์ชาติเสนอเอง
เดี๋ยวเราจะ เจาะลึกเข้าไปว่าที่ประชุมครม.มันเป็นยังไง ผู้ว่าแบงค์ชาติ
นี่
เสนอครับ
อันแรกเลยอะไรพี่โอ
เสนอเลยบอกว่าเราต้องหากระบวนการไปปลดล็อก
ครับ
ไอ้ตัวผู้ประกอบการรายเล็กที่มันเข้าถึงสินเชื่อไม่ได้ และนั่นกระทรวงการคลังก็เลยเสนอมาตรการที่เคยทำมาก่อนหน้านี้นั่นก็คือ
ครับ
โครงการค้ำประกันสินเชื่อ
ครับ
ให้กับคนตัวเล็ก รอบละ 50,000 ล้านบาทโดยบสย.
50,000ละ โอ้ถ้าปลดล็อกตรงนี้ต่อไปแบงก์ก็กล้าไง
ใช่
เพราะอันนี้เหมือนกรอบที่ค้ำอยู่ไง
ใช่
เพราะถ้าไม่ปลดล็อกนี้ก็ปล่อยไปโดนนะผิดนะผิดนะ
ก็ปล่อยไปไม่ได้ PGS ในระยะที่
ครับ
10 เดิมทีเนี่ย 50,000 ตอนนี้เหลือ2หลักพันล้าน
เหรอ
จะปล่อยล็อต 11 ออกมาก็อีก 50,000 ล้าน
โอ้ดีเยอะเยอะ
ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยจะช่วยผู้ประกอบการ
ครับ
คนตัวเล็ก SME
และ
ทั้งหมดเนี่ยจะเข้าประชุมครม.
เข้า
2-3 สัปดาห์เนี่ยต้องออกมาให้ได้นี่
ตอนนี้มียอดอยู่ 7-8 แสนรายเหรอ
ใช่นี่ยอด outstanding นะ
outstanding นะคงค้าง
ยอดคงค้างทั้งหมด 7-8 แสนรายช่วยไปทั้งหมดในบสย.ช่วยโปรแกรมนี้ 2-3 ล้านรายไปแล้วนะพี่วี
อ้าว เมื่อกี้เห็นข้อท่าทีของกระทรวงการคลังข้อเสนอกระทรวงการคลัง ข้อเสนอของแบงก์ชาติแล้วเนี่ยแล้วอะไรทั้งคลังแบงก์ชาติเห็นตรงกันต้องกระตุ้นเศรษฐกิจนี่
นี่
บรรยากาศดูดีนะครั้งนี้นะ
ดูดีดูดี
คลังแบงก์ชาติดูดีนะ
ดูดีแล้วรอบนี้เขาบอกว่าเห็นพ้องต้องกันเป็นมิตรกัน
เป็นมิตร
ชั่วคราว <laughs> กำลังผลิตหดตัว
ไอ้นี่ เห็นตรงกัน
การจ้างงานลดลง
การบริโภค
ต่อมารายใหญ่ไปได้
นี่เห็นตรงกัน
แต่รายเล็ก เจ๊กอักนี่เห็นตรงกันต่อมา
ที่น่าสนใจข้อที่3เนี่ยเห็นตรงกันว่าการขยายตัวทางเศรษฐกิจหรือว่า GDP ของประเทศเนี่ย ต้อง 3.5% ขึ้นไปโอ้โหนี่ target เป็นเป้าหมายเป็นเป้าหมาย
พี่วี คนที่พูดนะ
ใคร
นี่ คุณพิชัยชุนหวชิระประกาศเลยไอ้ที่บอกว่าต้องการเติบโตแค่
ครับ
2.5% ผมไม่พอใจอ่ะ
ต้อง 3.5
ผมอยากเห็น 3.5
เพราะฉะนั้นเมื่อเป้าหมายของคลังแบงก์ชาติสภาพัฒน์มองตรงกันว่าโก เป้าหมายของ GDP คือ 3.5 เนี่ย
ใช่
เพราะฉะนั้นต้องไปการบ้าน 2 สัปดาห์นี้ทุกคนไม่คิดแล้ว เพราะปัจจุบันตอนนี้กระทรวงการคลังบอกว่าโตก็โดยเฉลี่ยคลังแบงก์ชาติสภาพัฒน์เนี่ยโดยเฉลี่ย
ใช่
2.5 แต่เป้าหมายขึ้นไป 1% เนี่ยเป็นโจทย์เลยนะเนี่ยการบ้านเลยนะ
ใช่ นั่นแหละ ตอนนี้ก็เลยมองไปถึงเรื่องว่าค่าเงินกับเงินเฟ้อต้องนำมาเป็นหนึ่งในกลไกขับเคลื่อนทางนโยบาย ที่เกื้อหนุนนโยบายการคลังให้ได้ นี่
เกื้อหนุนไปการคลังนะ
เกื้อหนุนนโยบายการคลังให้ได้นี่พูดกันอย่างนั้นนะ เรื่องดอกเบี้ย ถ้าเขาพูดกันถึงเรื่องนี้เหมือนกันนะมีคนเลสประเด็นว่าดอกเบี้ยถ้ามันถูกอ่ะมันทำให้ต้นทุนมันลดลง
ครับ
ดังนั้นเรื่องดอกเบี้ยก็เป็นหนึ่งในกลไกที่ต้องพิจารณาครับ
หากสินค้าราคาถูก
ใช่
ดอกเบี้ยก็ต้องแพงหน่อย แต่ปัญหาคือตอนนี้สินค้าแพง <laughs> ดอกเบี้ยก็ต้องถูก
แต่ <laughs> เห็นไหมล่ะรอบนี้การพูดคุยกันเขาบอกว่าติดขัดตรงไหนมันเกิดอะไรขึ้นมานายกนั่งหัวโต๊ะ สั่งการหลายเรื่องเลย
นั่งฟังแล้ว คือนั่งฟังแล้วทุกหน่วยงานตั้งแบงก์ชาติคลังแล้วอีกหลายหน่วยงานพอฟังเสร็จ สั่งการบ้านแล้ว
หนึ่ง กระทรวงการคลังคุณไปกำกับดูแลงบประมาณเลย คุณไปดูเลย ให้ดูเป็นกรณีพิเศษว่าทำยังไงอัดเงินลงไปมากที่สุดติดขัดตรงไหนมารายงานในครม.
เรื่องสินเชื่อที่มีการแบ่งเป็นธนาคารพาณิชย์ธนาคารเฉพาะกิจของรัฐเนี่ย คลังได้รับโจทย์ต้องทำให้การปล่อยสินเชื่อ ถึงประชาชนง่ายขึ้น แสดงมันยุ่งยากตอนนี้
ให้คลังไปดูแลแบงก์พาณิชย์แบงก์ของรัฐให้ธนาคารแห่งประเทศไทยไปกำกับดูแลแบงก์พาณิชย์ให้ปล่อยสินเชื่อถึงมือประชาชน
ข้อที่ 3 น่าสนใจ มอบให้คลังและแบงก์ชาติไปดูแลกลุ่ม SME รายใหม่
ครับ
รายใหม่นะ จะต้องได้รับการพิจารณาสินเชื่อในลำดับแรก
เห็นไหม
รายใหม่ ลำดับแรก
นี่
นี่ไปดู
มาตรการนี้เป็นมาตรการที่ขับเคลื่อนโดยขุนคลังและรองนายกกับ กำกับดูแล
ท่องเที่ยวมีอะไรบ้างพี่โอ
กระทรวงการท่องเที่ยวนายกสั่งเลยคุณไปพิจารณาตลาดท่องเที่ยวในช่วงไฮซีซั่น และโฟกัสเอาไปเฉพาะกลุ่มตะวันออกกลางก็ได้
โอ้เน้นตรงกลางเหรอ
ออกมาตรการอะไรดึงดูดออกมาเร่งเลยนายกสั่งอะไรรู้เปล่าททท.พี่วี ทำทันที
<laughs> ทำทันทีเลยไม่ใช่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเหรอ
อะไรพร้อมทำได้เลยทำก่อนเลยโอ้รัฐมนตรีรับโจทย์ไปแล้วเนี่ยต้องไปคุย
อย่างที่บอกคือ2 สัปดาห์ครับ โจทย์หาคำตอบมาตอบใน2 สัปดาห์
ใช่
การบ้าน
นั่นแสดงว่ามีการทำงานแบบเร่งรีบเพื่อทำให้เศรษฐกิจที่ฝืด มันดีขึ้น หนึ่งในประเด็นที่มีการยกพูดคุยกันก็คือจะทำอย่างไรที่จะดูแลคนตัวเล็ก SME ครับ
กองทุนค้ำประกัน
สิ่งหนึ่งที่ถูกยกขึ้นมาจากธนาคารแห่งประเทศไทยโดยผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย เป็นไปได้ไหมที่จะใช้วิธีการตั้งองค์กรขึ้นมาค้ำประกันเครดิตหรือค้ำประกันสินเชื่อ
เหรอ กองทุนค้ำประกันเครดิตโดยภาครัฐเหรอ โอ้ข้อเสนอผู้ว่าแบงก์ชาตินะ
ใช่และกระทรวงการคลังเห็นด้วยครับว่า
ก็ดีนะ อ๋อนี่แยก
นอกจากใช้โปรแกรม PGS
อ๋อแยกออกมา
11 แล้วเนี่ยควรที่จะทำแบบนี้ครับ
อ๋อแยกออกมาเลย
ทำไมครับ ตอนนี้ ถ้าจะทำแบบนี้ตอนนี้ SME ของเราทั้งหมด3 ล้านกว่ารายติดกับดักหมดเลยครับ
อ่าฮะ
เป็นกับดักที่บอกว่าเข้าสินเชื่อ ได้ไม่ถึง
อืมอืมอืม
กำลังการจ้างงานมันก็หดตัวลงแต่ถ้าตั้งกองทุนให้เป็นนิติบุคคลและเข้าไปพิจารณาเครดิตและค้ำประกัน
อืม ครับ อันนี้น่าสนใจนะ
มันจะช่วยให้เลย
อ๋อเป็นถือว่าเป็นนิติบุคคล
ใช่ นี่เขาหาลือกันถึงขนาดนี้
กองทุนค้ำประกันเครดิตโดยภาครัฐ
ใช่
อ่ะ
กองทุนนี้สร้างผลิตภัณฑ์สนับสนุนเข้าไปค้ำประกันทั้งสินเชื่อตราสารหนี้ และทำกลไกให้จูงใจให้แบงก์ปล่อยกู้ให้กับคนตัวเล็ก
แต่อีกฝั่งหนึ่งก็อีกด้านหนึ่งเมื่อทำแบบนี้แล้วก็ต้องมีหน่วยงานประเมินความเสี่ยง
ด้าน
ควบคู่ไปด้วยได้เครดิตควบคู่ไปด้วยอันนี้ต้องทำ
ใช่ ต้องทำครับ
ทั้งสองฝั่ง
นี่เขายกหาลือกันขนาดนี้เขาบอกว่าตอนนี้ปัจจุบัน
ครับ
SME พี่วีทั้งหมด พี่วีติดล็อกอยู่ว่าด้วยเรื่องขาดชำระหนี้เนี่ย50
กี่ละ
กว่าเปอร์เซ็นต์
ของทั้งหมดน่ะเหรอประเทศเราเนี่ยเศรษฐกิจขับเคลื่อนโดย
ใช่
SME นะฮะ รายใหญ่มีส่วนหนึ่งแต่ SME ตัวหลักนะฮะ
ใช่
ในการเคลื่อนเศรษฐกิจ
นี่ SME ในบ้านเราพี่วี
ครับ
GDP มูลค่าทางเศรษฐกิจ 35% ของ GDP
นี่ไง 6.3 ล้านล้านนะ
นี่
จาก GDP ตอนนี้ประมาณ17 ล้านล้านป่ะ
ใช่มีการจ้างงานโดยกลุ่ม SME เท่าไหร่พี่วี
13 ล้าน
13 ล้านคนอ่ะ
คิดเป็น 71% ของการจ้างงานทั้งหมด
เนี่ยตอนนี้
เยอะมาก
แบงก์ชาติบอกว่า SME กว่า 55% เมื่อกี้ หรือราว 1.7 ล้านรายติดล็อกว่าด้วยเรื่องการเข้าสินเชื่อในระบบไม่ได้
โอ้นี่ อันนี้ถือว่าเยอะเยอะ
เมื่อไม่ได้เขาไปทำยังไงครับก็ต้องไปกู้นอกระบบที่มีต้นทุนสูงกว่าปกติ
ก็ต้นหนึ่งมีสองทางครับกู้ต้นทุนที่สูงกว่าปกติหรือว่าปล่อยให้เป็นหนี้ไปเลย ล้มไปเลยเลิกกิจการไปเลย
พี่เวคอรมอเศรษฐกิจรอบนี้นะ
ครับ
ลำพังแค่ทำให้เงินปล่อยกู้ไปถึงมือ SME มันบรรลุวัตถุประสงค์และเป้าหมาย เงินส่งไปแค่นั้นสำเร็จครับ
โอ้
ตัวอื่นเราไม่ต้องพูดถึงก่อนนะ
นี่คือการบ้านของรัฐบาลเศรษฐา